การผจญภัยของมะลิ แมวขี้สงสัย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านที่เงียบสงบ มีแมวตัวหนึ่งชื่อว่ามะลิ มะลิเป็นแมวสีขาวสวยงาม มีตาสีฟ้าสดใส และมีใจที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ทุกเช้ามะลิจะออกสำรวจหมู่บ้าน มะลิชอบไปที่ตลาดที่ที่มีกลิ่นของปลาสดและผักสดใหม่ลอยมาตามลม วันหนึ่งมะลิสังเกตเห็นเสียงแปลกๆที่มาจากป่าความอยากรู้ของเธอทำให้เธอตัดสินใจเข้าไปสำรวจ ขณะที่มะลิเข้าไปลึกในป่า เธอพบกับน้ำตกที่ซ่อนอยู่ น้ำตกนั้นเป็นประกายใต้แสงอาทิตย์ สร้างภาพที่น่าอัศจรรย์ ทันใดนั้นมะลิได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ข้างหลังเธอ เมื่อหันไป เธอพบกับกลุ่มสัตว์ในป่าที่มองดูเธอด้วยความสนใจ มีทั้งกระต่ายกวางและสุนัขจิ้งจอกที่เป็นมิตร สัตว์เหล่านั้นชวนมะลิเข้าร่วมปิกนิก พวกเขาแบ่งปันผลเบอร์รี่ ถั่ว และน้ำผึ้งอร่อยๆ มะลิไม่เคยลิ้มรสอะไรที่หวานและอร่อยเท่านี้มาก่อน เมื่อพระอาทิตย์เริ่มตกดิน มะลิรู้ว่าถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้ว เธอขอบคุณเพื่อนใหม่และสัญญาว่าจะมาเยี่ยมอีก ด้วยใจที่เปี่ยมด้วยความสุข มะลิเดินทางกลับหมู่บ้าน พลางฝันถึงการผจญภัยครั้งต่อไป และแล้วมะลิแมวขี้สงสัยก็มีชีวิตที่มีความสุข พร้อมเสมอที่จะออกสำรวจและสร้างเพื่อนใหม่